สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้แกงขี้เหล็กครับเมื่อนี้ ได้ขี้เหล็กครับ แกงขี้เหล็กใส่ผักขา ทำเครื่องครับ ขี้เหล็กอัดกระป๋องครับ อัดขวดครับ เหตุงานอิสราเอลครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี ครับผมโอ้เก้าอี้ครับ อยู่คนเดียวครับอยู่คนเดียว ทำเครื่องครับ แกงขี้เหล็กครับ แกงใส่ผักขาครับนี่แซ่บบ่ อันนี้อีตูอีตูอิสราเอลครับ กินเดียวกันครับอีตูบ้านเฮาครับลองใส่เบิ่งมันสิแซ่บเข้ากันบ่ นี่นะครับพี่น้อง จักรยานว่า อยู่คนเดียวครับ วันนี้อยากกินแกงผักขี้เหล็กครับมาเนี่ย แกงขี้เหล็ก บ่ต้องไปเก็บยากครับเนี่ย อัดกระป๋องส่งมาเลย ว้า ว้าของแท้ครับของแท้ นี่หน่อไม้ครับหน่อไม้อัดถุง จวดจ้าด ครับพี่น้อง มันสิแซ่บบ่พี่น้อง แกงใส่ยอดผักขาเนี่ยเข้ากันบ่ นี่แหละครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามา ติดตามครับ